สวัสดีครับคนที่ผ่านทางมาทุกท่านวันนี้ผม Arm'Beyond วันนี้อยู่เกม Epic seven วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่พิเศษมากๆหนึ่งตัวแล้วก็ skin ของเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วแน่นอนว่าเป็นลุงกาโร่แน่นอนครับ ผมพูดเล่น แน่นอนว่าเป็น Vildred แน่นอน ไปผมจะมารีวิวของใส่ Vildred เอ เอฟ ที่ใส่ของใส่ตัวละครแล้วก็การที่จะได้รับ skin ของ Vildred มายังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้ฟังกันทุกคนไปดูกันเลย let's go ก่อนอื่นเนี่ยเราเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เป็นรูปกล่องเนี่ยเขาเรียกว่า Epic Pass เนี่ยเรากดเข้าไปดูปุ๊บ แล้วถามว่าเราจะได้ skin Vildred มาได้ยังไง ก็คือเราต้องกดการซื้อการซื้อเอเอ Epic Pass เนี่ย การซื้อ Epic Pass เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับ ก็คือ Epic Pass แรกเนี่ยมันจะมีราคา เก้าร้อย บาท ก็คือซื้อปุ๊บเราก็จะได้รางวัลที่รางวัลฟรีเนี่ยกับรางวัลพรีเมียมเนี่ยแค่นี้แต่ว่าถ้าเราอยากได้ skin Vildred ด้วยเนี่ยเราต้องเพิ่มอีก เก้าร้อย เพชร ตอนแรกเนี่ยเราซื้อ เก้าร้อย เพชรใช่ไหมครับ ถ้าซื้อ skin Vildred ไปด้วยเนี่ยสิริรวมเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เพชร ก็คือเนี่ยเพชรฟรีที่เราหาได้เนี่ยแหละ เราสามารถซื้อ skin ได้เลย ซื้อ skin Vildred ได้เลย เนี่ย แล้วก็เขาก็จะปลดล็อกไอ้ rank ของ Epic Pass เนี่ยมาให้เราประมาณหกเล็กหกเจ็ด rank เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ แล้วก็กดรับของได้เลยเนี่ย ของมากมายเลย แล้วก็การที่จะทำให้ Epic Pass Level ขึ้นเนี่ย ก็จะมีเนี่ยแต้มตามนี้เลยครับ แต้มจากการใช้ม้า ใช้ลงพลังงานนั่นแหละเป็น อี พี แต้มจากการลง arena แต้มจากการลงดันต่างๆ แต้มจากการลงเขาวงกตเนี่ยครับฟาร์มม้าธรรมดาแล้วก็แป๊บเดียวก็ได้ครับเนี่ยของรางวัลมากมายแล้วก็ของรางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสร้อยแล้วก็มีเทียนแล้วก็มีกรอบให้ด้วยกรอบของประจำตัวของ Vildred เลยไปเรามาดูตัวละคร Vildred กันเลยว่าควรใส่ของไงหรือว่าใส่ เอ เอฟ อะไรบ้างถึงจะดีสำหรับตัว Vildred ไม้นะครับลืมพูดไปสำหรับ Vildred ไม้นะครับไอตัวสำหรับ Vildred ไม้เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นธาตุดินสายนักฆ่า มี speed ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการลง pvp แล้วก็ลง พี วี อี เช่น พี วี อี การฟาร์ม การฟาร์มด่านต่างๆ การดึงเด็กขึ้นเลเวลเนี่ย ตัว Vildred เนี่ยเด็ดมากๆ ตอนสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีตัวละครที่ตัวเกมแจกฟรี อ่าตัวเกมแจกฟรีเป็นตัวนี้ นี่ครับ ตัวยังไม่มีทีเอเรียเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆแต่ก่อนเนี่ยต้องเปิดให้ให้ได้ Vildred เพราะว่า Vildred เนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มเก่งมากๆหนึ่งตัว เป็นตัวละครที่ลง P P V PVE เนี่ย PVE หรือ PVP เนี่ยก็เก่งตอนสมัยก่อนนะครับ ตอนที่ตัวเกมยังไม่ยังไม่เปลี่ยน beta เนี่ย Vildred เนี่ยเก่งมากๆ เป็นตัวละครอยู่กับทีม speed ที่เก่งโคตรพ่อโคตรแม่เลยผมบอกเลย แล้วก็ เป็นตัวละครที่ฟาร์มเด็กดีมากๆ เนื่องจากอะไรมาดูที่ skill เขาเลย skill ของ Vildred เนี่ย skill ulti เนี่ยบอกว่าเพลงดาบสู่สวรรค์เนี่ยบอกว่าโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยพายุดาบทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามความเร็วของผู้ใช้ skill เนี่ยนะครับแล้วก็ skill ที่เด็ดมากๆหนึ่ง skill เนี่ยก็คือ skill ติดตัวของ Vildred หรือว่า skill ตรงกลางเนี่ยบอกว่า ดาบเริงระบำเนี่ยบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill นานสอง turn และใช้ skill ดาบเริงระบำเมื่อศัตรูถูกสังหารด้วย skill ฟันกวาดหรือ skill เพลงดาบสู่สวรรค์เนี่ยเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีศัตรูตายดาบเริงระบำได้รับดวงจิตหนึ่งดวงโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยดาบก็คือ เมื่อเราใช้เพลงดาบสู่สวรรค์หรือว่าเพลงหรือว่าไอ้ตีตีธรรมดาเนี่ยครับเพื่อนๆ Vildred เนี่ยก็จะตีเพิ่มเติมหนึ่ง turn ฟรีๆเลยหนึ่ง turn ถ้ามีศัตรูหรือว่า monster ตายในในทีมนั้นเขาจึงเอา Vildred เนี่ยไปฟาร์มกันเยอะ เพราะว่าตัว Vildred เนี่ยมี skill ที่ เอื้อต่อการฟาร์มเยอะมาก แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยไม่ไม่ได้เยอะมากแอนิเมชันในการออก skill เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็การอัพ skill ของดาบสู่สวรรค์เนี่ยผมลืมพูดเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะเพิ่ม damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม แล้วก็เมื่ออัพถึงเลเวลสามเนี่ยลด cooldown จากห้า turn เหลือสี่ turn แล้วก็ดาบเริงระบำเนี่ยบอกว่าเมื่ออัพเต็มเนี่ยว่า damage ของ skill เพิ่มเติม บวกไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แล้วก็ ดาบไอ้ฟันกวาดเนี่ยก็บอกว่าท่าแรกนะครับโจมตีศัตรูสองคนอย่างรวดเร็วโดยพายุดาบทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามความเร็วของผู้ใช้ skill ก็คือทำ damage ตามความเร็วของ Vildred Vildred เนี่ย ก็คือใช้เพลงดาบเนี่ยเพลงดาบเนี่ยมันจะเป็นท่าจ้วงแทง ตีสองเป้า แล้วก็ เมื่อมีศัตรูตายเนี่ยก็จะติดท่า ท่าติดตัวเนี่ยก็คือตีกวาดอีกรอบหนึ่งก็คือตีกวาดเนี่ยไม่มี cooldown ตีกวาดได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ตัวที่ Vildred เนี่ยเด็ดมากๆในการเอาลงทีมเนี่ยก็คือแผนของ Vildred เอง แผน Vildred เนี่ยถามว่าทำทำยังไงถึงจะได้แผนมาก็คือ เอาตัว Vildred ซ้ำไม่เยอะเนี่ยมาอัพมา มาขึ้นเลเวลให้ Vildred Vildred ก็จะได้แผนเหมาะสำหรับเหมาะมากๆสำหรับทีม speed เพราะว่าบวกแผนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก damage ให้กับตัวเองเนี่ยถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเป็น damage ของตัวเองนะครับ Vildred ก็จะ มี damage ที่รุนแรงมากๆ ส่วนแผนเนี่ยก็ไปเล่นกับทีม speed ได้เก่งมากๆ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย Vildred เนี่ยยังไม่เหมาะมากไม่เหมาะ กับการลง พี วี pvp rank สูงๆเช่น rank Master ขึ้นไปหรือว่า rank Champion เนี่ยจะไม่ค่อยเห็น Vildred แล้วใช้ตัวอื่นหรือว่าปั้นตัวอื่นมาเล่นเนี่ยมันคุ้มกว่าครับเพื่อนๆ มันเก่งกว่า Vildred ไม้มากๆเลย แล้วก็ปั้น Vildred มืดนะคุ้มกว่า Vildred ไม้ครับ เพราะว่า Vildred มืดนะก็แจกแต่ว่าใครได้ Vildred ไม้ถ้าทำมาหรือว่าอวยหรือว่าชอบเนี่ยก็ทำมาได้ครับไม่ไม่เสียหายแน่นอนเพราะเก่งทั้งคู่เลย Vildred ไม้ Vildred มืด แล้วก็ของที่ควรใส่เนี่ยอย่าใส่ของแบบผมนะครับ ของแบบผมเนี่ยมันเป็นของไว้ฟาร์ม ไว้ฟาร์ม monster เฉยๆมันไม่ได้ไว้ลง pvp ลง pvp เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นเซต speed กับ critical critical สอง speed สี่ หรือว่าจะใช้เป็น เซต cri damage หรือว่าภาษาไทยเรียกว่า เซตทำลายล้างก็ได้ สี่ เซต แล้วก็ build stat ไอ Vildred เนี่ยความเร็วประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ เนี่ยถือว่าเล่นได้แล้ว แล้วก็มี build ไปทาง build ไปทางเอ attack พลังโจมตีเยอะๆ พลังโจมตีสัก สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สี่พัน ได้เนี่ยถือว่าโอเคมาก แล้วก็ build ไปทาง damage critical damage critical เนี่ยประมาณสัก สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้นก็ดี แล้วก็โอกาส critical เนี่ยสัก ประมาณหวังผลได้สัก เก้าสิบ ก็ได้ครับเพื่อนๆ แปดสิบห้า เก้าสิบ ก็ได้ แล้วก็ของรักของ Vildred เนี่ยผมใส่เป็น ท่าอันนี้ ท่าดาบเริงระบำหรือว่าท่าเอท่าติดตัวของ Vildred ท่าสองนั่นแหละบอกว่าเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill ที่ได้รับจาก skill ดาบเริงระบำเมื่อศัตรูตายเพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นท่านี้ก็ได้ครับของรักเป็นอันที่สามหรืออันที่สองก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆก็ลองอ่านดูแล้วก็ artifact ผมเนี่ยใช้เป็น ภาพวาดของเหล่าผู้กอบกู้หรือว่าใช้หรือว่า อันนี้มันเป็น artifact limited หรือว่าใช้จะจะใช้เป็น Daydream Joker ก็ได้ครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าจะไปลง arena เนี่ย artifact ติดตัว Vildred เนี่ยก็ดีเหมือนกันครับ artifact ดาบสนธยาแห่งฤดูฤดูร้อนเนี่ยแบบว่าเมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูทั้งหมด จะเจาะทะลวงพลังป้องกันของเป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้อัพเลเวลแรกนะครับ เมื่อกำจัดศัตรูได้ด้วยการโจมตีหมู่จะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill ทั้งหมด ยกเว้นผู้ใช้ skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เล่นได้ แล้วก็ artifact สายโจรอีกอันหนึ่งของ Vildred ก็คือนี่เลย รีอันรีอันกับลูซิดเอลล่าเนี่ยหรือว่าดาบคู่เนี่ย ว่ามีโอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ turn เพิ่มเติมเมื่อจบ turn สามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ก็คือ ได้รับ turn ฟรีหนึ่ง turn เมื่อโจมตี ไป ซึ่งเป็น artifact ที่ดีมากๆสำหรับ Vildred แล้วก็มี อีก artifact หนึ่งก็คือนี่เลย นี่ อันนี้ artifact อันนั้น artifact ห้าดาวนะครับลืมพูดอันนี้ artifact สี่ดาวบอกว่ามีดของเฮลิฮาเนี่ยบอกว่าเจาะทะลวงพลังป้องกัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูพลังชีวิตไม่เต็ม เนี่ยอันนี้ก็ดีครับสำหรับ Vildred ไปเราไปดู skill Vildred กันเลย เพลงสดใสมากไป
犠牲を払ってでも
ผมก็จะเอา
勝たなければなりません。
เดียแดนี่ buff ดาบเลย
この邪悪が女神様の与えし力で。
ก็เอา Vildred มืดเนี่ยปาดธรรมดาไป
細かいことなどどうでもいいだ。
เพราะเราจะใช้ Vildred ไม้เนี่ยในการโชว์
切り刻む。
skill นะครับ อ้าวตาย
引かなければ切るのみだ。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยเราผมจะใช้ skill ให้ดูนะครับแต่ว่าส่วนมากเวลาเขากดฟาร์มกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกดใช้ skill ของ Vildred เพราะว่า skill ulti ของ Vildred เนี่ย มันแอนิเมชันเยอะครับ
御剣
นะครับ skill Vildred
昇天。
กดกล่อง
最後まで戦うと誓いなさい。さあ、立ち向かうのです。
いいだ。
Vildred มืดฟาดไปธรรมดาตายไหมเนี่ย
相手をして。
เรียบร้อยตาย
さて、
นี่ครับ skill ปกติของ
片付ける。
Vildred ไม้ แทงธรรมดา แรงมากๆเลย
進むのは私たち。
ตีธรรมดาไปใน
女神。
俺が与えてやる。破滅を。行くとするか。
ผมลืมพูดไป
背中は任せたぞ。
เมื่อเมื่อกด Soul Burn ท่า ulti เนี่ยเพลงดาบสู่สวรรค์เนี่ยบอกว่าเพิ่ม damage ที่เกิดขึ้นก็คือเพิ่ม damage ให้ให้ดาบสู่สวรรค์นะครับ เนี่ย
掃除。
ตีธรรมดาไป ให้ตาย
犠牲を払ってでも勝たなければなりません。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Vildred มืดผมตายเอ้ย Vildred ไม้ผมตายกันแล้ววะเนี่ย
ああ、つまらない。だから死んで。えい。
最後まで戦うと誓いなさい。
ล้าง buff ออกรับล้าง
女神様は
debuff ออกก่อนนะเพื่อนๆ
この地を見放しません。
細かいことなどどうでもいい。
สงสัยตายแล้วมั้งเนี่ยบอส
引かなければ切るのみだ。
犠牲を払ってでも勝たなければなりません。人々を救えるのなら自らを捧げます。見逃してあげたの。
この身の程知らず。
悪夢のその先へ。落ちなさい。
俺が与えてやる。破滅をな。
進むのは私たち。進みなさい。女神様はありません。
爪が甘いぞ。
เอาละครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว Vildred ไม้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า